เด้งออกจากเกมไปเลยอะไรเงี้ยว่ามันก็ไม่น่าจะทำยากนะ อืม เกมเมื่อกี้ไม่เกมเมื่อกี้คือผมคิดอยู่แล้วแหละว่ามันน่าจะมีหลายคน น่าจะทั้งตี้อ่ะแต่คิดว่าน่าจะแบบว่าไม่ได้คิดว่ามันจะวิ่งไวขนาดนั้นนะ คือเมื่อกี้ผมกะแล้วคือถ้าเล่นไม่เป็นก็คือเล่นไม่เป็นเลยครับหรือไม่ก็แบบว่าทั้งตี้มีสองอย่าง เออแต่แบบไม่ได้คิดว่ามันจะเล่นวิ่งเร็วขนาดนั้นนะเก็ตปะ โอ้โหที่ได้เป็นสองพันสิบหกโดนแล้วเนี่ยสองพันสิบหกแม่งปาดเรื่อยได้ ฟันดีครับเลซี่ อดดูจับแทงเลยนะใครขอมานะน้องทรายปะ ขำตรงลอรี่วิ่งหนีออกไปก่อนแต่เฟิงวิ่งตามแล้ววิ่งแซง มันน่าจะปรับ speed มันน่าจะปรับ speed ให้แบบว่าพอแกล้งผีสนุกสนุกไงไม่ได้ปรับแบบว่า เออไม่ได้แบบ มันเล่นเป็นนะแต่เกี้ยคือมันเข้าใจเกมเลยนะผมจะบอกให้ มันเล่นเป็นนะครับตะเกีย มันเล่นเป็นมันเข้าใจเกมเลยนะเพราะว่าพอเจอไมเคิลจับแทงมันรู้เลยว่ามันจะมันจะโดนแทงอ่ะมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบปรับ speed เพิ่มเลยเข้าใจป่ะไม่งั้นมันจะตายอะไรเงี้ยมันเล่นเป็นนะ เออแบบเล่นเป็นอ่ะเข้าใจเกมอ่ะแบบว่าน่าจะเล่นมาเยอะเล่นมาหลายชั่วโมงอ่ะแต่แบบว่า น่าจะแบบว่าแบบ ฝีมือเล่นจริงๆน่าจะไก่อ่ะก็เลยแบบต้องพึ่งคิดว่าแบบ อยากเล่นเก่งแบบเหมือนพี่เอกอะไรเงี้ยดูพี่เอกมาแล้วเล่นเก่งอะไรเงี้ย เออ แต่แบบว่าฝีมือไม่มีอ่ะ อยากเล่นเก่งเหมือนคนอื่นเขาบ้างแต่แบบฝีมือไม่มีก็เลยต้องใช้โปร น่าจะเป็นประมาณนั้นครับเดาง่าย
โอ้ยมาเก็บปาดมาเก็บปาดมาชานะโอ้ย
กู๊ดไนท์ค่ะ
ขอบคุณเหรียญห้าสิบครับ Good night Good night ครับ ไม้มันใช้ไปแล้วเพื่อน โอเคใจยากผมผม ฝันดีครับผมเลซี่ขอบคุณ sub ด้วยนะเอ้ยขอบคุณ donate ด้วยนะครับ เกมที่ชนะโปรหย่อยได้เคยลงเคยลงแล้วครับลงแล้ว พี่ใช้โปรตอนแข่งยังมีอ้าวอยากชนะของมัน พี่ไม่โกรธเหรอเจอโปรขนาดนั้นโกรธทำไมอะ มีใครมองว่ามันเก่งเหรอใน stream นะมีใครมองว่าเฮ้ยโหมันเล่นเก่งจังเลยมีปะ ไม่มีมีแต่คนเขาสมเพชอ่ะ เออ มีแต่คนเขาสมเพชครับ ถูกปะไม่มีใครไม่มีใครคิดว่ามันเก่งไม่มีใครคิดว่าเออไม่มีใครให้ค่ามันอะ <laughs> ถูกป่ะมีคนคิดว่ามันเก่งเหรอมีคนคิดว่าอู้เชี่ยเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย วนเพลินเพลินวนเพลินเพลิน มันตายยากนะคนนี้ อ่าสะบัด เจอโปรเกมตะกี้ครับ เกมมันจะแบนจริงเหรอครับทางต่างชาติและ TikTok แล้วใช้โปรโชว์ยังไม่โดนเลยมันโดนแหละครับแต่ว่ามันคงมีวิธีแก้ของมันอะมันโดนแหละไอโดนอะโดนแน่ครับ มันคงมีวิธีแก้ของมันว่าแบบเออ แก้อย่างนี้แก้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ไอเชี่ยวิ่งสวนผมเลย เล่นโปรมีแค่สองอย่างเล่นกากกับเล่นกากเหมือนกันแถมโง่ โปรเมื่อกี้กับโปรวิ่งตอนที่เล่นตัวตลกในด่าน demo ไหนน่าหงุดหงิดกว่า มันก็แบบเดียวกันครับแต่โปรในด่าน demo มัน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 ตัดบัตรเพิ่มไม่ได้ครับไม่ใช่ demo เหรอ อ๋อผมเล่นตัวตลกเหรอผมเล่นอะไรวะผมเล่นหมูหรือเปล่า เล่นตัวตลกด่าน demo จำไม่ได้แล้ววะ ใช่ไฟฉายใช้ได้แล้วครับ ที่สามเปอร์เซ็นต์ที่สามเปอร์เซ็นต์อะไรวะ จำไม่ได้แล้วครับ เจอเยอะอะจำไม่ได้หรอกผมจำได้แค่เกมหมูที่ลงคลิปไปอะ ใช่ใช่เมื่อกี้คือลองสังเกตว่าต้นเกมมันไม่ได้วิ่งไวเท่าตอนท้ายนะตอนท้ายคือมันวิ่งไวแบบว่าปู๊ดเลยอะ ตอนท้ายคือมันแบบ ปู๊ดไปเลยอะเออ ฮิวิลลี่แบบใน mobile เก่งกว่า Nurse ไหมอ๋อเก่งกว่าดิ ฮิวิลลี่แบบใน mobile นี่คือ เทพเจ้าอ่ะอืม แทชแฮกเอ้า เอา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  เอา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 ด่ากูแล้วเอา ไอ้เหี้ยเหงียนไอ้สัตว์ด่ากูเหรอ ชีวิตนี้ตั้งแต่กูเกิดมาไม่เคยมีใครด่ากูแล้วเดินหนีกูไปได้เข้าใจไหม กำลังดังเลยช่วงนี้